สวัสดีจ้ะแกฉันมีแบบสนุกสนุกมาให้พวกเธอดูอีกแล้ววันนี้ก็คือแบบเป็นแบบที่ฉันรู้สึกว่ามันน่าตลกมากๆเลยนะจ๊ะ เป็นการแบบว่าหนีผีแบบเล่นๆนะน้องนะไม่ได้จริงจังอะไรมากนะเธอ เนี่ย อีไบโอลีไบโอลีเว้ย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 เอามึงมาไม่ได้นะอินนี่มันจะอะไรมาเล่นแบนโจอะไรคะหนู ยิงเห็นฉันไม่ยิงเอาไม่เห็นเหรอ อุ้ยอีเบลเบลเบลมาอีกแล้วโอเคใครเนี่ยใครเนี่ย ไว้ เอาเทงโอ้ยเอา แต่เราตกแต่เราตัวโอ้ยสูง เส้นทางผีผ่านผ่านผี แล้วก็วิ่งไปเลยแกจะไปกลัวอะไร อยู่ไฟมันไม่เห็นแล้วเหรอ จริงเหรอ อยู่ไฟเราไม่เห็นเหรอจริงเหรอ อุ้ย เอา อีอันนี้แม่ ทำไม กูก็ตายอีห่ามึง เอากูก็อยู่ไฟอยู่ได้ยิง แปลว่ามันเล็งเรา กูโดนอะไรอ่ะ เอ้าทำไมพวกมันไม่เห็นมึงอ่ะ เอ้า อีสารผี นี่ กูตายอีกแล้วอีห่าไอ้พวกนี้ ไม่เห็นมันเหรอ แป๊บนึงแกแป๊บนึงก่อนออกจากก่อนจะ อุ้ยเอ้ยเอ้ย นางชี้มันแกนางชี้เก่งนางชี้เก่งนางลุยช่างชี้ กูอยากไปหาอีตานั้นมากเลยอ่ะมันดูสนุก วันดีจะยิง เอ้า มึงไม่เห็นมันหรอนะ วาย อีนี่วิ่งเร็วมาก โอ้โหอีห่าอีนี่ผมมึงสาวบ้างก็ได้มั้งอีเวนผมชี้ภูไม่พอแม่งปิวอีก อุ้ยอีนี่ <laughs> สรุปมึงใส่กระโปรงหรือมึงมีขาอย่างนี้เนี่ยฮะ มึงบอกกูมาสิ อันนี้มันคือลูกโป่งเหรอแก มันคือแบบลมยางยืดเหรอ แล้วฉันไปได้ไหมเนี่ย ออกไปไม่ได้ด้วย วายอะไรเนี่ย โอ้แต่ละตกแต่ละตัว เว้ยอีนั่นตายเลยอะแก อีนี่มันจะไปไหนอะอีแบนโจมันก็หนีไปไกลหน่อยสิกูจะฆ่าเอา วาย แต่อีน่ากลัวมากเลยอะตัวใหญ่ไม่พออีที่มีดาบด้วย มึงเมื่อกี้มันหมุนแบบหมุนแบบหมุนนะ ไปเลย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 มามามา อีลุงมาสู้กูดิมา มันจะแลบลิ้นจำปะ ไม่เก็บหรอแกไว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  ตายไปเลย อุ้ยต้องไปเก็บ รอบมันเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังไงแกยังไง ไม่เห็นกูหรอก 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 เก็บยังไงอะ อ๋อกดค้างย่อวายเว้ยอีนี่ เฮียอะไรของมึงฮะอีเวน เว้ย โหดจังเลยอ่ะพี่ อีเบียนโจนั้นมาขานมากเลยอีเวนนี่มึงเป็นไหนไม่เป็นฮะยังไงให้อีผี ฮะ ไปไหนไม่เป็นหรอ บอกกูที วายวายวายอะไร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 เกชา ทำไมวายวายเอา อย่าดิ เอาแบนโจฟาดหัวกูเลย แล้ววิ่งไม่ได้เลยนะประเด็นเนี่ย อีแบนโจนั้นมาคานอ่ะแก ผมชี้ฟู สนใจใช้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีนี่ลูกตบแม่งเลยอ่ะรำคาญอ่ะ ก็ไม่ด้วย โอ้เล่นก็อย่างนี้เหรอ เดี๋ยว ทำไมอีนี่ได้รางวัลอ่ะแกได้รางวัลอะไรวะ งง เล่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหรอ นี่คืออะไรเอามานะเอาของมา อะไรวะ ประตูอะไรอะแกประตูสู่ห้องเวิร์กบาวเหรออ้าว นี่คืออะไรอะคนสร้างหรือเปล่า คนสร้างหรือ เว้ย มันก็หาโอ้ยอีแบนโจนั้นรำคาญมากแก เออฟันมันเลยฟันเกมัน ไม่มีใครเห็นกูหรอ วะ อีแบนโจมันจะมาฟาดหัวกูแล้วมึง มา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  มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง โหมาได้ขนาดนี้ได้หรอ ไม่มีมึงไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋อไอ้นี่เห็นกู อีห่ารำคาญแบนโจอ่ะเดี๋ยวกูล่อมันก็ได้มา แบะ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  มึงจะไปไหนได้นี่ห่า กูถามจริง จะมีใครเดินได้อิสระบ้างอีห่าไอแบนโจ เบนโจนั่นรำคาญอ่ะ เบนโจนั่นรำคาญมาก ไว้ อีปู่มามึง ตายไปเลย ว้าย กูมาได้ก่อนมาได้ก่อน อีนี่มันเห็นกู ว้ายอีนี่ ไม่เห็นกูไม่เห็นกู ว้ายว้ายแพ้ ตลก จะวิ่งถึงทันให้ควายมา อ๋อแล้วเก็บให้ได้12ใช่ปะโอ้ยง่ายๆเก๋ง่ายๆ เพิ่งเห็นว่าข้างล่างให้เก็บ12อัน เก๋ทีแล้วอุ้ย อยากได้ลองผ่านไอ้พวกนี้ก่อนเห็นได้ใช่ปะ อีแบงโจอีกแล้วรำคาญจัง เดี๋ยว หันหลังหันหลังเออนั่นแหละ เออ ว้ายอีนี่เห็นกูง่ายมากอีดอก มึงไม่เห็นกูค่ะ หยุดเนาะ ลิ้นมึงยาวมากอีดอก คือพวกมึงไปกองกันอยู่ตรงนั้นทำไมวะ เนี่ยกองกันอยู่ไฟน่ะ แปลว่าเขาไม่เห็นนะอีเวน บริจาคอีเวนโจ เปลี่ยนโจแล้วมันคานมากเลยอะเอ้า ถ้ามันคานได้ แล้วแบบคานเร็วมากอะทำยังไงอะ เป็นอุ้ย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  วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วจ้าหญิง เออไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น มันไม่เห็นมึงไม่เห็นอย่าหันหลังมาดิ โอ้ไม่ไม่ไม่มันไม่เห็นมันไม่เห็น ว้าย จังหวะนี้แหละ เอ้า ก็เลยขึ้นอ่ะ ก็เลยขึ้น กูเก็บเขาแล้วยังไง แล้วยังไงล่ะอีพี ฮะ มามุดนี่มามุดนี่มา มุดมามุดมามุดมา <laughs> ตลก ทำไมเรามี9วะแก เรามี9ดวงจิตแล้วเหรอเราตาย9ครั้งเหรอ นี่ โอ้ยอีแพนโจรจะมาตบกูตลอดเลยเนี่ยมึงไปไกลๆเป็นไหมฮะอีห่า มึงไปไกลๆเป็นใบให้อีเวน แบนโจ ลำคาญเว้ย เออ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  กูรำคาญไอ้เนี่ย ไปที่อื่นก่อน แบนโจน้ำคาญแกว่ายว่ายว่ายอีมันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว อุ้ยแก ทางสะดวกเวอร์ อุ้ยตัวเหี้ยอะไรนานอีห่าใครจะไปรอดอะไรอีเวน กูไม่เล่นละ